สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเป็น เตาปิ้งย่างไร้ควันนะใช้แก๊สนะครับ ยี่ห้อบริกซันขนาดกลางนะครับด้วยตะแกรงขนาด กว้าง ยี่สิบสาม เซนยาว ห้าสิบ เซนนะครับอันนี้เป็นรุ่นกลางนะครับเนี่ยฮะจะประมาณนี้นะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูในคลิปได้เลยนะครับสำหรับสินค้าของเราเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราก็ทำคลิปมานานหลายปีแล้วแล้วก็หยุดไปทางพักใหญ่ในกรณีที่ว่ามันมี ที่มาจาก ทางอินเทอร์เน็ตนะครับที่สั่งซื้อกันโดยได้ราคาถูกกันแต่นี่ทำไปทำมานี่เราต้องมาทำเพิ่มเพราะว่ามีปัญหาคือ ลูกค้าที่สั่งซื้อช่องทางอื่นที่อื่นเนี่ยพอเราซื้อปุ๊บเนี่ย เขาไม่รับผิดชอบนะไม่รับผิดชอบหลังการขายกรณีว่า ไม่มีอะไรให้ลูกค้าแล้วก็ไม่มีคำแนะนำที่ดีสำหรับคุณลูกค้าเพราะว่าใช้ไปแล้วนะครับมันมีปัญหาก็ไม่สามารถติดต่อกันได้ทางร้านตลาดไทแก๊สก็เลยทำคลิปขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมกับ ขายเรามีจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็มีบริการหลังการขายนะครับแล้ว ก็สำหรับคุณลูกค้าสนใจแล้วก็ไว้วางใจร้านตลาดไทแก๊สนะครับร้านเรามีตัวตนนะครับก่อนซื้อสินค้าทุกครั้งนะครับก็ดูว่า ดูประวัติการ ร้านที่จำหน่ายเนี่ยเขามืออาชีพหรือเปล่าหรือเขามี อะไรขายดีก็เอามาขายโพสต์ขายกันไปแล้วพอ เขา ไม่มีหรือมีปัญหาเขาก็เลิกปิดเฟซอันนั้นแล้วก็ไม่ได้ขายอีกเลยอันนี้แหละครับลูกค้าจะเสียส่วนผลประโยชน์นะครับร้านตลาดไทแก๊สไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะเราดำเนินกิจการมาถึงสามสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเตาแก๊สไว้ใจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะราคาสูงกว่าเขาที่เขาตัดราคาเพื่อว่าขายแล้วทิ้ง อันนั้นนะครับลูกค้าจะเสียผลประโยชน์นะครับชมคลิปรายละเอียดนะว่าเตาปิ้งย่างไร้ควันของเราเนี่ย ลักษณะเด่นตรงไหนเดี๋ยวเราชี้ให้ทีละข้อละข้อละข้อเลยคลิปอาจจะนานหน่อยนะครับแต่ผมชอบที่ว่าอธิบายยาวๆนะเพื่อลูกค้าได้ผลประโยชน์นะครับผมไม่เห็นตัวตนนะครับผมนะครับร้านผมอยู่หน้าหมู่บ้านเหรียญในชแนลโฮมนะอยู่ห่างจากตลาดไทแก๊สไอ้อย่างตลาดไทยมาประมาณหนึ่งกิโลนะครับอยู่ใกล้โลตัสคลองหลวงเดี๋ยวชมคลิปรายละเอียดอีกทีนะครับเชิญชมคลิปนะครับ ชมคลิปแล้วสนใจก็โทรสั่งได้เลยเรามีหลากรุ่นหลายรุ่นนะครับก็โทรเข้ามาก่อนครับจะเอาใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ก็โทรเข้ามานะครับ ครับก็สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนคุณลูกค้าจะเข้ามารับนะครับเป็นเตาแก๊สปิ้งย่างไร้ควัน นะครับด้วยขนาด กลางนะ ตะแกรงจะ ขนาดกลางนะครับตะแกรงจะกว้าง หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างก็ยี่สิบสาม เซนยาวห้าสิบเซนรุ่นนี้เป็นรุ่นขนาดกลางนะครับจุดอัตโนมัติสแตนเลสทั้งตัว อันนี้เราต้องมาดูว่าสแตนเลสทั้งตัวของเรานี่นะครับของร้านของเตาแก๊สรุ่นนี้นะครับตะแกรงเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ มาดูตรง อันนี้ก็สแตนเลส เนี่ยตัวถอดล้างก็แบบนี้เลยนะครับอันนี้มาดูหัวเตานะครับซึ่งหัวเตาตัวนี้ทำจากสแตนเลส แต่ถ้าเกิดเป็นของนำเข้าอ่ะรุ่นที่มีพัดลมนะรุ่นที่มีพัดลมเอาเป็นของจีนนะนะ หัวเตาเนี่ยเขาจะทำเป็นเหล็กนะหัวเตาตรงนี้เป็นเหล็ก ใช้ประมาณบางทีไม่ถึงปีก็ผุเลยนะก็ผุ ก็ผุของเรานี่เป็นสแตนเลสหมดเลยแล้วก็มีถาดรองเป็นสแตนเลสด้วยนะ ในถาดรองสแตนเลสนะครับ อันนี้เป็นหัวอินฟราเรดนะครับ หัวอินฟราเรด สามแผ่น รุ่นนี้เราจะไม่ใช่ทากาวนะครับจะเป็น ที่ประกบเนี่ยด้านในเนี่ย จะเขาเรียกจะเป็น ใยแก้ว ซึ่งมันจะให้ตัวได้ถ้าเกิดเราทากาวเนี่ยบางรุ่นเนี่ยทากาวเนี่ยพอเวลาความร้อนมาขยายตัวน่ะจะทำให้ กาวอ่ะแตกนะแล้วอากาศเข้าไปก็จะระเบิดนะเพราะฉะนั้นของเตายี่ห้อนี้นะไม่ต้องกลัวนะครับของคนไทยผลิตในเมืองไทยอะไรทุกชิ้นทุกตัวมีหมดนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้กี่ปีก็โทรเข้ามาอะไรเราก็มีนะครับก็ถ้าลูกค้านะครับไปดูตาม อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาลองไฟกันนะครับสาเหตุที่ว่า เตาแก๊สนะครับก็บางท่านอาจจะทราบแล้วนะครับว่าที่เตาแก๊สปิ้งย่างไร้ควันเนี่ยเป็นอย่างไรนะแล้วทำไมของไทยเราไม่ใช้เสียบพัดลมนะครับ เหตุที่ไม่เสียบพัดลมนี้นะครับสังเกตหัวเตานะครับ อ่า ของหัวเตาเราไม่มีเสียบพัดลมเพราะว่า หัวเตาเราจะลึกไปด้านล่างนะครับลึกไปด้านล่างแต่ถ้าเกิดของจีนเนี่ยหัวเตาก็จะขึ้นมาข้างบนนี่เลย ขึ้นมาด้านบนนี่มันติดข้างบนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ใช้พัดลมเป่าเนี่ยมันก็จะสุกไม่เท่ากันเราก็เลยดึงไปข้างล่างนะครับกรณีของเราที่ว่าเกิด ไปรถเข็นเนี่ยที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เราก็ใช้แก๊สอย่างเดียวก็จบเลยนะครับก็จบเลยนะครับ อ่านี่ครับเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไฟกันก่อนนะครับลองไฟกันก่อน ลองไฟกันก่อนอ่าเออลืมบอกว่าถ้ารุ่นนี้ที่ว่าไร้ควันเนี่ยคุณลูกค้าอาจจะบางท่านนะครับบางท่านก็ทราบแล้วบางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับที่ไร้ควันเพราะว่าสังเกตนะครับอ่าตะแกรงไออินฟราเรดเนี่ยอยู่ด้านข้างนะครับแล้วเราก็จะมีเนี่ย พอวางไอ้ตัวนี้ลงไปเนี่ยนะ เขาก็จะคุม ถ้ามองตรงๆอย่างนี้นะ เขาก็จะคุมหัวเตาไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำมัน ไหลลงตรงนี้มันก็จะไหลลงเข้าตรงนี้เลยไม่โดนหัวเตาพอไม่โดนหัวเตาก็เลยไม่มีควันเนี่ยคือหลักการง่ายๆของเตาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองไฟกันก่อนนะครับก็สำหรับคุณลูกค้าเนี่ยถ้าเกิด ได้ซื้อจากช่องทางอื่นเนี่ย มีปัญหาเนี่ยหลังการขายไม่ว่าจะหกไม่ว่าจะปีสองปีเนี่ยเราก็ไม่สามารถติดต่อกันได้แล้วเดี๋ยวนี้ขายกันเยอะนะครับ ไปเปิดบ้านขายกันเฉยเลยนะครับทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้อยู่วงการนี้มาเลยนะครับเห็นขายดีก็ขายบ้างนะครับตัดมาขายกันไปแล้วเราไม่ต้องบริการนะแต่ของเราเนี่ยเป็นมืออาชีพนะครับนี่ครับไฟสวยนะครับเร่งหรี่ตรงนี้เลยครับ เร่งหรี่ตรงฮะตรงนี้แรงนะครับเบาก็ขึ้นบนลงล่างก็คือเบานะครับถึงปิดเลยนะครับเวลาใช้แล้วก็ไอ้ตรงรองน้ำมันเนี่ยก็เติมน้ำไปสักครึ่งหนึ่ง นะครับสักครึ่งหนึ่งเพื่อว่าอ่าเดี๋ยวเกิดปิ้งพวกของแห้งๆมันจะได้ไม่กัง เราจะได้ล้างง่ายๆนะนี่ครับติดง่ายแป๊บเดียวติดเลยนะครับติดเลยก็ประหยัดแก๊ส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าหัวอินฟราเรดเนี่ยมันก็เหมือนอ่าเตาถ่านนี่แหละนะครับเป็นเซรามิก